ใครหาเจอก็แบบว่าบอกว่าแบบสุดจริงอะครับ เหมือนเหมือนจะมีคนมาอ้าว มีคนมาแล้ว อ่าอ่าเสร็จแล้วทุกคนนี่ดู รถเต้าหู้คันนี้ของลุง Shadow นะครับ คันนี้จะเป็นรถเต้าหู้อั่งเปานะทุกคนนะ ดูดิเท่ป่ะ เออแบบอุตส่าห์แต่งมาแบบนานอยู่นะ เออแล้วก็แบบทำเป็นสเต็ปสี่หนึ่งสี่ด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวน้องๆที่เข้ามาเจอพี่แบบใส่ชุดแดงนะ มันจะมาแจกอั่งเปานะทุกคน เออถ้าแบบใครเจอก่อนก็เดี๋ยวแจกไปเลยนะทุกคนนะเออเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแรงครับคันนี้บอกเลยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับ ไป อ่ะเข้ามาในตัวเกมนะทุกคนนะเออห้องตอนนี้พี่สร้างเข้าห้องแบบห้องเข้ามากับคนอื่นนะไม่ได้สร้างห้องนะเออถ้าใครแบบรู้จักพี่หรือแบบเข้ามาทักนะ พี่จะแจกไปเลยนะครับเออหรือว่า เอฟ ซี แบบจะรู้นะ เอฟ ซี จะพี่จะประกาศในกลุ่มนะกลุ่ม message นะเออถ้า เอฟ ซี รู้นะว่าพี่แบบอยู่ในเกมนะแล้วแบบเข้ามาเจอพี่นะนี่ดูข้างรถเขียนว่าอั่งเปานะทุกคนนะเออแบบถ้าเข้ามาเจอแล้วแบบมาทักนะแล้วหรือหาตัวพี่เจอนะรับไปเลยครับหนึ่งคันครับผมเออบอกเลยว่าโคตรแรงครับผมคันนี้ เดี๋ยวมาลองให้ดูนะฮะ ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนออกตัวนะพี่จะบอกนะฮะ ต้องดับเครื่องกันนะฮะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ นะเป็นไงจะออกตัวแรงมากนะทุกคนนะ ดับเครื่อง ดับเครื่องแล้วจะสตาร์ทเครื่องอ่ะออกตัวแล้วครับโอ้โหอย่างแรงนะทุกคนบอกเลย คันนี้แบบ สับโดดมากนะได้ทั้งแบบรอบต้นรอบปลายนะทุกคนนะ ดูครับผมไปแล้วโอ้ยวิ่งสวนไปดีวิ่งวิ่ง เฮ้ยได้อยู่เนี่ยห้าร้อยแล้วทุกคนดูดิ แรงไหม เออมันมันไปได้เรื่อยๆนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอคนบ้างแหละมีไหมข้างหน้าไม่มีคนเลยไปไหนกันหมดวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียโฉมเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รถลุงชาโดต้องไม่ชน คันนี้แบบสีแดงอั่งเปาเลยนะถ้าคนบอกว่าเลยแบบลองได้นะ นี่มาอ่ะ เดี๋ยว ออกออกตัวต้องดับเครื่องดับเครื่องก่อนถึงจะแรง ดับเครื่องสตาร์ทปื๊ดไปเลย โหแรงมากรอบมันโดดมากทุกคนบอกเลยรอบมันโดดมาก นี่คิดค้นมานานแล้วทุกคนนี่คิดค้นมานานแล้ว อ่ะตอนนี้แบบ เอฟ ซี ในกลุ่มเขาคงแบบใครตื่นเช้าก็คงเห็นนะว่าแบบ เฮ้ยพี่ชาโดบอกว่าเข้าไปเจอเดี๋ยวแจกเลยนะทุกคนคงคงมีคนตามหาอยู่นะทุกคนเดี๋ยวคงมีคนพิมพ์มานะตอนนี้ไม่มีใครพิมพ์มาเลยนะ แต่พี่จะแบบทำตัวเงียบๆนะทุกคนนะเออถ้าใครเจอหรือใครรู้จักพี่ก่อนก็นั่นไงบุ๋มการช่างนี่รู้สึกว่าจะรู้จัก พี่นะทุกคนเนี่ยจะวิ่งยิ่งไปจะเจ็ดร้อยแล้วทุกคนเนี่ยดูดิ เออหกเจ็ดร้อยทุกคนบังคับง่ายด้วยบอกเลย ไง เป็นไงล่ะครับ เฮ้ย ผมเข้าแล้วลุงนั่นไง มีคน มีคน มีคนมาแล้ว <laughs> หา หาตัวลุงให้เจอ แล้วจะแจกสี่หนึ่งสี่ หาตัวลุง เดี๋ยวพี่ต้องไปแอบก่อน เดี๋ยวลุงจะไปแอบก่อนนะทุกคน แอบไหนดีวะ เดี๋ยวดูในแผนที่กันนะ อืม ไปแอบที่ไหนดี ไปแอบในนี้ดีกว่า บ้านบ้านบ้าน ไปบ้านไปบ้าน หาตัวลุงให้เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพิมพ์ก่อน ไม่ไม่ไปแจกบ้านดีกว่า เอ้ยไปแอบในเนี้ยใต้เนี้ย หายากอยู่ทุกคน อ่าเดี๋ยวกัน มีที่แอบอยู่ที่หนึ่งนะ พี่จะแอบพี่ไม่อยากแอบใต้ทะเลมันมันแบบเดี๋ยวมันตึงเกินแบบหาไม่เจอ หาตัวลุงให้เจอแล้วลุงจะแจกอั่งเปา เดี๋ยวนะมีคนมาปะยังไม่เอ้ยเหมือนจะมีคนมาว่ะทุกคนรถดำๆอ่ะ เออรถดำๆอ่ะเออรถสีดำอ่ะ เออตอนนี้พี่จะไม่แจกแบบธรรมดานะนะพี่จะพี่จะแจกแบบ แจกแบบตึงๆหน่อย เพราะว่าแจกแบบธรรมดาก็มันง่ายไป จริงๆพี่อยากแอบใต้ทะเลนะ ต้องไปแอบตรงนี้ เดี๋ยวมันจะตึงเกินทุกคนนี้แอบใต้ใต้อุโมงค์แอบใต้อุโมงค์ แอบใต้อุโมงค์ทุกคน เนี่ยอุตส่าห์มาแอบตรงนี้แอบไม่ตึงนี่เนี่ยน้องเหมือนมีคนจะรู้อะว่าแบบ เฮ้ยเอ้ยแต่มันไม่มาเว้ยเออมันรู้มันรู้แต่ว่ามันมาไม่ถูกทุกคน <laughs> เนี่ยเนี่ยแอบไม่ตึงเนี่ยแอบไม่เนี่ยโอ้อยู่ใต้อุโมงค์อะครับเออ อุตส่าห์ถ่ายรูปเนี่ยอุตส่าห์ถ่ายรูปเข้าไปในนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหม บอกเอ้ยหาใจกันป้าลุงขอไอดีหน่อย ลุงขอไอดีหน่อย อ่ะไอดีจัดไป หาเจอป้าไอ้หนูใครเจอแจกไปเลยนี่อยู่ใต้อุโมงค์แล้วทุกคนเห็นไหม เออ เนี่ยไปโพสในกลุ่มแล้วก็ยังไม่รู้อ่ะอยู่ใต้อุโมงค์อุโมงค์ใต้น้ำอ่ะทุกคนเออแบบ ตึงจัด เหมือนจะมีคนเหมือนจะมีคนมาแต่แบบทำไมหากันไม่เจอไม่เข้าใจอ่ะแบบเออไม่ได้แอบตึงเลยนะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกดีกว่า นี่ตึงเลยนะเนี่ยแค่ใต้อุโมงค์แค่เนี้ย เออ เนี่ย แรงจัด นี่แรงจัด นี่ตรงนี้มันแอบได้ไหม เฮ้ยตรงนี้มันแอบได้นี่หว่า เนี่ยเนี่ยไม่ตึงเลยนะบอกเลยไม่ ไม่ได้ตึงเลยนะ ตรงนี้มันลงได้ไหม มันต้องมีคนลงมาดิ อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหน เจอเปล่าเจอเปล่า เจอเปล่าไอ้หนู ไม่ได้บั๊กเลยนะแอบแบบปกติเลยวัยรุ่น เธอเอารถขึ้นมาตรงนี้ได้ไหมวะทุกคนมันคงขึ้นยากอะเนาะ โอ้เธอมาแอบตรงนี้นะคงยากอะคงแบบหาเจอยากมากอะ บอกเลยแบบ สุดจัดนะครับเออตรงเนี้ยนะต้องลงจะลงมายังไงวะต้องมีทางลงแน่ เดี๋ยวลุงจะเอารถมาแจกแอบตรงนี้นะครั้งหน้านะ ใครหาเจอก็แบบว่าบอกว่าแบบสุดจริงอะครับ เหมือนเหมือนจะมีคนมาอ้าว มีคนมาแล้ว เฮ้ยมีคนแล้วทุกคนยูฮู แรกเจอแล้วครับ ชื่ออะไรเอ่ย เก้าสามชื่อเก้าสาม เฮ้ยเจอได้ไงวะพลวก เจอได้ไงอ่ะสุดยอดเลย มีคนเจอแล้ว มา เจอแล้วก็แจกไปเลยครับ เจอแล้วก็แจกไป เจ้ามีหรือยังล่ะเต้าหู้อ่ะ มีรถเต้าหู้หรือยัง เก้าสามเจอแล้ว อันนี้เป็นการสุ่มแจกกับคนในเกมกับคนที่เป็น เอฟ ซี นะครับ คนที่เป็น เอฟ ซี จะได้เปรียบเพราะว่าพี่จะประกาศในกลุ่มนะทุกคนนะเออ เออมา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 โอเค มาครับ แจกแจกแจก รถ เต้าหู้ นะ แจกไปครับทุกคนเออเก้าสาม กดขายไปครับ ขอหนึ่งแสนได้ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ไม่มีตังค์ต่อทุนแล้วอ่ะเอออ่ะแจกก็คือแจกวะหนึ่งบาทก็ได้วะ แจกไปครับหนึ่งบาท เรียบร้อยทุกคนวู้ฮู้ แจกไปแล้วครับ สุ่มเข้ามาแจกทีละคันนะครับผมใครหาพี่เจอ แจกไปเลยนะครับทุกคน กิจกรรมจบแล้วนะครับเช้านี้เดี๋ยวกลางวันแจกใหม่นะฮะ อาจจะแจกเรื่อยๆคนเป็นคันนี้คนเออเดี๋ยวพี่จะทำมาใหม่ บอกเลยว่าสุดจัดนะครับอ่าโอเคเรียบร้อย มันหาไม่เจอได้ไงว่ามันอยู่ข้างบนกันเนี่ย กิจกรรมตามหาลุงชาโด้ใครเจอแจกเลยนะครับเดี๋ยวช่วงกลางวันช่วงบ่ายช่วงกลางวันมาเจอกัน เดี๋ยวช่วงกลางวันมาเจอกันนะครับ ลอง test ลอง test ลอง test ให้น้องๆดูว่ามันแรงแค่ไหนอะครับ ดูดีแรงแค่ไหนอะครับทุกคนเออมันก็แรงอยู่นะ แต่ไอ้คันที่มันวิ่งตามเนี่ยมันก็แรงอยู่นะที่พี่แจกไปอะเออ เนี่ยเห็นไหมมันวิ่งตามตูดอะ อ่า add เพื่อนกันใหญ่เลย add เพื่อนกันใหญ่เลย ลงไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปแล้วครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย